สวัสดีค่ะเพื่อนพี่น้อง วันนี้เราก็จะมาตัดตะไคร้ขายอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตะไคร้ของเราสวยงามมากๆนะคะเนี่ย ลูกค้าเขาสั่งมาให้ตัดตะไคร้ให้เขานี่ค่ะ พริกด้วยนะคะ พริกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะมันต้นเก่าเนาะ เรายังไม่ได้แต่งสาวให้มันเลย แต่ว่าบางทีเราก็จะไม่แต่งสาวแล้วล่ะค่ะ เราจะปลูกใหม่ค่ะ เพราะว่าเราก็เพาะกล้าพริกไว้แล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ตะไคร้สวยๆนะคะ หอมมากเลย แค่เราตัดมันอย่างนี้ได้กลิ่นมันก็หอมแล้วนะคะ อืม เอาใส่อะไรอะ ปลาเผาเนาะ เอาไปยัดท้องปลาเผาหรือว่าเอาใส่ต้มไก่นึ่งไก่นี่ อืม อร่อยมากเลยล่ะ หอมมาก พูดแล้วหิวข้าวยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย มัวแต่มาเก็บพริกเก็บผักตัดตะไคร้ นี่ค่ะ อันนี้เราเพิ่งจะตัดไปสองกออยู่นะคะ ยังเหลือ โอ้ย เป็นเงาเนาะ ยังเหลืออีกหลายกอ อันนี้เมื่อกี้ที่เราตัดไปนะคะเนี่ย นี่ค่ะ แล้วก็ กอนี้นะคะ เนี่ย ที่เราตัดไป กอนี้ตัดสามครั้งแล้วค่ะ เนี่ย ใกล้จะหมดแล้วแต่เดี๋ยวมันก็ขึ้นใหม่เนาะ ถ้าเราตัดแล้วมันก็แตกยอดแตกหน่อออกมาอีกเป็นกออีกนะคะ เราจะตัดขายประจำค่ะ กอนี้ตัดแล้ว กอนี้ตัดไปหมดเลย กอนี้ก็ตัดเกือบหมดนะคะ ยังเหลืออยู่ฝั่งทางโน้นหลายกอ ตรงโน้นอีกนะคะ อันนี้เรายังไม่ได้เอากาบมันออกนะคะ เนี่ย เราต้องเอากาบตะไคร้ออกก่อน ให้มันสวยกว่าเดิม อันนี้มันก็สวยแล้วนะคะเนี่ย แต่ยังไม่ได้แต่งให้มันสวย สวยมากๆ ตะไคร้หัวใหญ่ๆ หัวใหญ่แล้วก็มันกรอบดีนะคะ มันก็แล้วแต่พันธุ์ของมันเนาะ ตะไคร้บางพันธุ์มันก็แข็งนะคะ กินไม่อร่อย แต่ตะไคร้เนี่ยอร่อย เอาใส่อะไรก็อร่อย <laughs> นี่ค่ะ พริกนี่มันจะเผ็ดมากๆเลย เราเก็บมาเมื่อกี้ อันนี้ก็ลูกค้าเขาสั่ง มีแต่เขาสั่งจองทั้งนั้นนะคะเนี่ย เราก็จะไปส่งให้เขา พริกนี่จะเผ็ดมากเลย เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าพริกอะไรนะ พริกหน้าย่น หรือว่าพริกกระเหลี่ยงอะไรนี่แหละค่ะ อืม พริกหน้าย่น <laughs> จริงๆนะคะ กินแล้วเผ็ดมาก หน้าย่นเลยล่ะค่ะ มันเผ็ดจริงๆ อือหือ เดี๋ยวเรามา เรามาตัดตะไคร้กันก่อนนะคะ เราจะมาแต่งสวยตะไคร้ก่อนนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข สนุกกับงานที่ทำกันทุกคนบุญรักษาค่ะ โชคดี มีชัยนะคะ ขอบคุณค่ะ